หน่วยที่ แปด วัสดุหล่อลื่นและวัสดุหล่อเย็น หน้าที่และความหมายของวัสดุหล่อลื่น วัสดุหล่อลื่นหมายถึง วัสดุในรูปกึ่งของเหลว ของเหลวและของแข็ง ที่ใช้ในงานหล่อลื่นต่างๆ เช่น จาระบี น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ มีหน้าที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ เครื่องจักร ชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวต่างๆ ด้วยวิธีเคลือบผิวเพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนสัมผัสกันโดยตรง เพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น ลดความฝืด ความร้อนจากการเสียดสี การสึกหรอ ป้องกันสนิมและการกัดกร่อน ชะล้างทำความสะอาด อุดช่องว่างของชิ้นส่วน ป้องกันแก๊สรั่ว เป็นต้น ส่วนประกอบและชนิดของวัสดุหล่อลื่น ส่วนประกอบของน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นมาตรฐานประกอบด้วยน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานและสารเพิ่มคุณภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำมันหล่อลื่น โดยน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานได้แก่ น้ำมันแร่ น้ำมันพืช และน้ำมันสังเคราะห์ สารเพิ่มคุณภาพได้แก่ สารป้องกันการกัดกร่อน สารป้องกันสนิม สารเพิ่มการรับภาระ สารเพิ่มความหนืด สารป้องกันฟอง สารป้องกันน้ำ สารลดจุดไหลเท สารชะล้างสิ่งสกปรก ชนิดของวัสดุหล่อลื่น วัสดุหล่อลื่นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันได้แก่ จาระบี มันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันหล่อลื่นเครื่องจักร น้ำมันเบรกคลัตช์ น้ำมันไฮดรอลิกพาวเวอร์ และน้ำยาหล่อเย็น ภาพที่ แปดจุดหนึ่ง งานหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆ จาระบี จาระบีเป็นวัสดุหล่อลื่นชนิดกึ่งของเหลว มีลักษณะคล้ายครีม สีน้ำตาลหรือสีดำ ส่วนประกอบ จาระบีประกอบด้วยน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน สารเพิ่มคุณภาพ และสารอุ้มน้ำมัน ซึ่งเป็นตัวบอกความแข็งอ่อนของจาระบี ถ้าสารอุ้มน้ำมันมากจาระบีจะแข็ง คุณสมบัติของจาระบีคือ เหนียว ลื่น เกาะติดชิ้นงานได้ดี ไม่อมน้ำ ป้องกันสนิมและการกัดกร่อน รับภาระได้สูง ทนความเร็วรอบและความร้อนสูง ภาพที่ แปดจุดสอง จาระบี การใช้งาน ใช้หล่อลื่นลูกปืน ลูกหมาก ข้อต่อ กากบาท สายเบรก สายคันเร่ง สายคลัตช์ สายส่งกำลังมีปลอก ชุดเฟืองขับในงานรอบต่ำ หรือขับชั่วคราว ชนิดของจาระบี ที่นิยมใช้ในปัจจุบันแบ่งตามมาตรฐาน เอ็น แอล จี ไอ ได้ดังนี้ จาระบีธรรมดา ใช้งานทั่วไปที่ความเร็วรอบต่ำ การเคลื่อนไหวช้า รับภาระไม่มาก จาระบีสายไหม ผสมสารเพิ่มคุณภาพการเกาะติด ใช้หล่อลื่นงานที่หมุนและเกิดแรงเหวี่ยง จาระบีโมลิบดีนัมซัลไฟด์ ผสมกราไฟต์และโมลิบดีนัมเพื่อเพิ่มคุณภาพ ใช้ในงานหล่อลื่นกากบาท เพลาส่งกำลังที่เปลี่ยนมุมส่งกำลัง จาระบีลูกปืน ใช้ในงานหล่อลื่นลูกปืนที่ต้องหมุนรอบสูง รับภาระได้มาก ป้องกันน้ำเกาะติดได้ดี ทนความร้อนได้สูง ภาพที่ แปดจุดสาม ลักษณะการใช้งานจาระบี ภาพที่ แปดจุดสี่ ตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ของจาระบีสายไหม ภาพที่ แปดจุดห้า ตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ของจาระบีโมลิบดีนัมซัลไฟด์ ภาพที่ แปดจุดหก ตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ของจาระบีลูกปืน น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเป็นวัสดุหล่อลื่นชนิดเหลว มีสีน้ำตาลปนเหลือง ส่วนประกอบที่สำคัญคือ น้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน และสารเพิ่มคุณภาพ คุณสมบัติของน้ำมันเครื่องประกอบด้วย ค่าความหนืด ใช้ค่า เอส เอ จี สำหรับเขตหนาวจะใช้ เอส เอ จี ห้า ดับเบิลยู สิบ ดับเบิลยู สิบห้า ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ดับเบิลยู เขตร้อนใช้ เอส เอ จี สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ และน้ำมันเครื่องเกรดรวมใช้ทั้งร้อนและหนาว เช่น เอส เอ จี สิบ ดับเบิลยู ขีดสี่สิบ จุดไหลเท หมายถึง อุณหภูมิสูงสุดที่น้ำมันเครื่องเริ่มหยุดไหล ซึ่งจุดนี้ควรจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำมาก เพื่อป้องกันน้ำมันเครื่องหยุดไหลเมื่อใช้ในเขตหนาว จุดวาบไฟ หมายถึง อุณหภูมิต่ำสุดที่ทำให้น้ำมันเครื่องระเหยกลายเป็นไอจนติดไฟได้เอง ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องศาเซลเซียส การใช้งาน ใช้หล่อลื่นเครื่องยนต์แก๊สโซลีน เครื่องยนต์ดีเซล โดยการปั๊มผ่านกรอง ผ่านรูจ่ายไปยังหล่อลื่นชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวในรถยนต์ ถ้าเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ จะใช้น้ำมันเครื่องหล่อลื่นโดยตรง ส่วนเครื่องยนต์แก๊สโซลีนสองจังหวะ จะเพิ่มการหล่อลื่นในห้องเผาไหม้และห้องเพลาข้อเหวี่ยง โดยใช้น้ำมัน สองที ผสมกับน้ำมันเบนซิน ภาพที่ แปดจุดเจ็ด การเติมน้ำมันเครื่อง ชนิดของน้ำมันเครื่อง แบ่งตามชนิดของเครื่องยนต์และประเภทการใช้งาน ได้ดังนี้ น้ำมันเครื่องแก๊สโซลีน ใช้ค่าความหนืดที่ เอส เอ จี สามสิบ หรือใช้เกรดรวม เอส เอ จี สิบ ดับเบิลยู ขีดสามสิบ มาตรฐานอเมริกา เอ พี ไอ เอส ดี เอส อี เอส เอฟ เอส จี เอส เอช เอส เจ และ เอส แอล ถ้าเป็นเครื่องยนต์เก่าใช้ เอส เอ จี สี่สิบ หรือ เอส เอ จี ยี่สิบ ดับเบิลยู ขีดสี่สิบ น้ำมันเครื่องยนต์ดีเซล ใช้ค่าความหนืดที่ เอส เอ จี สี่สิบ หรือเกรดรวม เอส เอ จี สิบ ดับเบิลยู ขีดสามสิบ มาตรฐานอเมริกา เอ พี ไอ ซี ดี ซี ดี สอง ซี อี ซี เอฟ ซี เอฟ ขีดสี่ ซี จี ขีดสี่ และ ซี เอช ขีดสี่ ถ้าเป็นเครื่องยนต์เก่าให้ใช้เบอร์ที่มีความหนืดสูงขึ้น เพื่อปิดช่องว่างกันแก๊สรั่ว และลดเสียงดังของชิ้นส่วน น้ำมันสองที เป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้ผสมกับน้ำมันเบนซินในเครื่องยนต์แก๊สโซลีนสองจังหวะ อัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ถึง ห้าสิบต่อหนึ่ง เพื่อใช้หล่อลื่นห้องเพลาข้อเหวี่ยงและห้องเผาไหม้ ผู้ผลิตได้เติมสาร พี ไอ บี ลงในน้ำมันเครื่องเพื่อลดควันขาวและป้องกันเขม่าแข็งจับที่ช่องไอเสีย ภาพที่ แปดจุดแปด ตัวอย่างของน้ำมันเครื่องเบนซินและดีเซล น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ เป็นน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงที่สังเคราะห์ขึ้นด้วยกระบวนการผลิตทางเคมี ราคาค่อนข้างแพง อายุการใช้งานเป็นสองเท่าของน้ำมันเครื่องธรรมดา มีความหนืดสูง ค่าคงตัวสูง จุดไหลเทต่ำ อัตราการระเหยตัวต่ำ ทนความร้อนได้ดี นิยมใช้งานกับเครื่องยนต์ชนิดพิเศษ เช่น เครื่องยนต์ของเครื่องบิน เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ หรือเครื่องยนต์ในรถยนต์ราคาแพง น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ เป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาผสมกับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ เพื่อเพิ่มคุณภาพและยืดอายุการใช้งาน มีอายุการใช้งานนานกว่าน้ำมันเครื่องธรรมดา ราคาอยู่ในระดับปานกลาง นิยมใช้มากในปัจจุบัน ภาพที่ แปดจุดเก้า ตัวอย่างของน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ภาพที่ แปดจุดสิบ ตัวอย่างของน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ น้ำมันเกียร์และเฟืองท้าย มีสีน้ำตาลดำข้น กลิ่นฉุน ใช้งานเฉพาะเกียร์ธรรมดา ส่วนเกียร์อัตโนมัติใช้น้ำมันเช่นเดียวกับน้ำมันพาวเวอร์พวงมาลัย ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายจะใช้เบอร์ที่มีความหนืดสูงกว่า น้ำมันเกียร์ธรรมดา มีลักษณะและส่วนผสมเหมือนน้ำมันเครื่อง แต่มีสีเข้มและมีความหนืดสูงกว่า เพราะเกียร์มีลักษณะการทำงานที่ต้องรับภาระหนักกว่าเครื่องยนต์ ความหนืดที่นิยมใช้ทั่วไปคือ เอส เอ จี เก้าสิบ มาตรฐาน เอ พี ไอ ใช้ จี แอล หนึ่งถึงสาม สำหรับเกียร์ธรรมดา และ แอล จี สี่ถึงหก สำหรับเกียร์อัตโนมัติ ภาพที่ แปดจุดสิบเอ็ด ตัวอย่างของน้ำมันเกียร์และเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์อัตโนมัติ ใช้น้ำมันหล่อลื่นชนิดพิเศษที่ป้องกันการรวมตัวกับออกซิเจน ทำให้ไม่เกิดฟองเมื่อใช้งาน ไม่ทำปฏิกิริยากับซีลและคลัตช์ รับแรงกดและแรงกระแทกได้ดี นิยมใช้ตามมาตรฐานของ เอ็ม จี คือ เอ ที เอฟ เดกรอน สองถึงสาม และมาตรฐานฟอร์ด หรือ เอ็ม สอง ซี สามสิบสาม ขีด จี นอกจากใช้กับเกียร์อัตโนมัติแล้ว ยังใช้กับระบบพวงมาลัยพาวเวอร์ได้อีกด้วย น้ำมันเฟืองท้าย มีลักษณะเดียวกันกับน้ำมันเกียร์ แต่ค่าความหนืดที่ใช้จะสูงกว่า เพราะเพลาท้ายจะรับภาระมากกว่าระบบเกียร์ คือ ใช้ เอส เอ จี หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช้มาตรฐาน เอ พี ไอ จี แอล ขีดสี่ จี แอล ขีด เอส จี พี จี เอ็กซ์ เอส ที ถ้าเป็นเฟืองท้ายแบบป้องกันล้อหมุนฟรี จะเขียนระบุว่า แอล เอส ดี ภาพที่ แปดจุดสิบสอง ตัวอย่างของน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ น้ำมันเบรกและคลัตช์ จัดอยู่ในประเภทน้ำมันไฮดรอลิกสังเคราะห์โพลีกลีโคล มีจุดหลอมเหลวต่ำ จุดเดือดสูง ใช้งานที่อุณหภูมิสูงได้ ปกติจะมีสีใส สีฟ้าหรือสีแดง ขึ้นอยู่กับผู้ผลิต ใช้เป็นน้ำมันส่งกำลัง และหล่อลื่นในเบรกและคลัตช์ไฮดรอลิก โดยไม่ทำปฏิกิริยากับลูกยางและซีลกันรั่วในระบบ ภาพที่ แปดจุดสิบสาม ตัวอย่างของน้ำมันเบรกและคลัตช์ น้ำมันไฮดรอลิก เป็นน้ำมันที่ใช้ในการส่งกำลังและหล่อลื่นในรถยก รถเทดิน รถขุดดิน รถแทรกเตอร์ รถเกรดดิน เป็นต้น มีลักษณะเดียวกับน้ำมันเบรก มีสีใส ประกอบด้วยสารเพิ่มคุณภาพด้านการป้องกันสนิม ป้องกันการกัดกร่อน ไม่ตกตะกอน ไม่กัดรูยาง จุดเดือดสูง เทไหลได้ง่ายแม้ในอากาศเย็น แยกตัวจากน้ำได้ดี ค่าคงตัวสูง ค่าความหนืดใช้มาตรฐาน ไอ เอส โอ สามสิบส อง สี่สิบหก หกสิบแปด หนึ่งร้อย โดยเลือกใช้ยี่ห้อและมาตรฐานตามคู่มือเฉพาะรุ่นของรถยนต์นั้นๆ ภาพที่ แปดจุดสิบสี่ ตัวอย่างของน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันหล่อเย็น จัดอยู่ในประเภทน้ำมันสบู่ ใช้สำหรับหล่อเย็นงานขึ้นรูปด้วยคมตัด ได้แก่ งานกลึง งานเจาะ งานตัด งานไส งานเจียระไน เป็นต้น โดยจะช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องมือ ทำให้คมตัดและตัวเครื่องมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และทำให้ชิ้นงานไม่เกิดรอยไหม้ ไม่เปลี่ยนรูป และมีความแข็งแรงคงที่ คุณสมบัติของน้ำมันหล่อเย็น ระบายความร้อนได้ดี ทนแรงกดอัด ไม่ทำปฏิกิริยากับเครื่องมือและชิ้นงาน มีคุณสมบัติในการหล่อลื่น รวมตัวกับน้ำได้ เวลาใช้งานไม่เกิดฟอง ชะล้างชิ้นงานได้ดี มีกลิ่นน้อย คงสภาพได้นาน และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ชนิดและการใช้งาน น้ำมันหล่อเย็นแบ่งตามส่วนผสมและลักษณะการใช้งานได้สองชนิด คือ น้ำมันหล่อเย็นผสมสำเร็จ ประกอบด้วยกรดไขมัน คลอไรด์ กำมะถัน ฟอสเฟตเอสเตอร์ ซัลโฟเนต ผสมสำเร็จนำไปใช้งานที่ใช้ความเร็วตัดต่ำ ต้องการการหล่อลื่นสูง เช่น การเซาะร่อง การกัด การไส โดยน้ำมันหล่อเย็นผสมสำเร็จจะแบ่งเป็นชนิดที่ทำปฏิกิริยากับชนิดที่ไม่ทำปฏิกิริยากับโลหะอ่อนที่มีส่วนผสมของทองแดง น้ำมันหล่อเย็นผสมน้ำ ประกอบด้วยน้ำมันแร่ สารละลาย และสารเคลือบผิว เวลาใช้งานต้องผสมกับน้ำ เพื่อเพิ่มคุณภาพในการหล่อเย็น ใช้กับการกลึง ตัด กัด เจียระไน หรืองานความเร็วรอบสูงที่ต้องการระบายความร้อนมากๆ ภาพที่ แปดจุดสิบห้า ตัวอย่างของน้ำมันหล่อเย็นผสมเสร็จ ภาพที่ แปดจุดสิบหก ตัวอย่างของน้ำมันหล่อเย็นผสมน้ำ ภาพที่ แปดจุดสิบเจ็ด ระบบหล่อเย็นในเครื่องยนต์